อีมเดี๋ยวพี่ไม่อยู่อ่ะหนูทำคลิปนะ ก็คือทำคลิปตามนี้ ก็คือ
อ่ะให้เลือกเลยว่าจะเอาชุดไหนให้
ใช่หนูสามารถเลือกได้ ว่าจะเอาชุดไหนก็ลองดูสินค้า
ไม่เธอให้หยิบให้หยิบเป็นหนึ่งชุดวันนี้ให้ทำเอออ่ะ
ก็ไหนก็ได้ที่น้องรู้จักอ่ะ
อืม
ก็ลองเลือกดูว่าจะทำอันไหน แล้วก็ให้ได้10ตัวนะ
ให้สองชุดเลยเธอเพราะวันนี้ทั้งวันทำคลิปทั้งวันเผื่อบ่ายอีกให้ไปสามชุดเลยเผื่อเลือกเอา อีกชุดหนึ่ง
อ่ะเลือกเอาแต่ว่าให้ได้10ตัว ให้มีข้อมูลสินค้าด้วยนะ
เช้า 10 นะ
นี่
อันนี้ดีกว่า
เอาไปสามอันเลยหนูต้องใช้หมด
ก็เผื่อก็คือสมมุติว่าในใบเนี้ยมันมีบางตัวหนูยังไม่ได้หนูก็ลองเลือกดูแล้วกันแต่ว่าทั้งหมดอะคือรวมให้ได้10คลิปแล้วก็พี่ขอข้อมูลสินค้าด้วยนะไม่ใช่แค่ถ้าลูกค้าสนใจจิ้มในตะกร้าไม่ได้นะอย่างสมมติน้ำมันเครื่องปตทเนี่ยหนูก็ต้องบอกว่าปตท ขนาด 0.8 สำหรับรถ4จังหวะทุกรุ่นอะไรเงี้ยคือต้องพูดละ1ขวดราคาเท่าไหร่3ขวดราคาเท่าไหร่ถ้าลูกค้าสนใจจิ้มในตะกร้าได้เลยค่ะตะกร้าชุบเลทเนี่ยใส่กับรุ่นอะไรได้บ้างก็ต้องแจ้งลูกค้าราคาเท่าไหร่ ประมาณนี้
อันนี้ตั้งกล้องทำเองนะคะไม่อยู่ ไม่อยู่
แต่เดี๋ยวพี่อ่ะเดี๋ยวพี่มาดูคลิป โอเค